สวัสดีครับ ไผ่จระเข้ขบฟันนะครับ ต้นนี้เป็นไผ่ตรงดำนะครับ คือเป็นจระเข้ขบฟันจากไผ่ตรงดำ ไผ่ต้นนี้นะครับทางสวนได้เป็นเง่าสดนะครับจากคุณปู่ ซึ่งท่าน ขุดเง่าสดแล้วก็ส่งให้ผมช่วง ผมย้อนกลับไปดูรูปเก่านะครับ ก็ที่ถ่ายไว้จะเป็นวันที่ 16 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2567 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 มิถุนายน 68 ก็ร่วม 1 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าวันที่ได้มา ผมก็นำมาเลี้ยงในกระถางอยู่อีกสักประมาณ 2 เดือนนะครับ เดือนกว่าๆ 2 เดือน ไผ่จระเข้ขบฟัน จากไผ่ตรงดำตัวนี้นะครับ ทั้งคุณปู่คุณย่าก็แจ้งว่าการขุดเง่าชำเนี่ยติดยากมากๆนะครับ บางปีขุดประมาณ 20 เง่า ไม่ติดเลยก็มีนะครับ ผมก็ถือว่าโชคดีได้มา1เง่า เอามาชำก็ติด ถึงวันนี้ก็ ประมาณ1ปีแล้วนะครับณวันที่ได้มานะครับ เป็นเง่าสดเนี่ย เนื่องจาก เดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะครับ ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้ว พอเง่าเวลาเราขุดนะครับ ไผ่มัน ผ่านแล้งมานะครับ เขาสะสมพลังงานพอได้ฝนเขาก็เริ่มแตกหน่อ คือวันที่คุณปู่ส่งมานะครับ ก็มีหน่อติดมาด้วย แต่ว่าหน่อเขาก็ยุบคือเปื่อย แล้วก็หน่อเขาก็เน่าเสียไปนะครับ ผมก็คิดอยู่แล้วแหละครับว่าน่าจะนานแน่เลย เพราะว่า ตาหน่อเขาเสียแล้ว ถึงวันนี้ก็ร่วม1ปีนะครับ หน่อใหม่ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถือว่านานนะครับ นี่คือหนึ่งในเหตุผลว่าทำไม ถ้าไผ่ออกหน่อแล้วเราจะไม่ค่อย นิยมขุดเง่ากันนะครับ หน่อที่2ก็เริ่มมานะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายเพื่อนๆชมเป็นระยะส่วน ต้นนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการตอนกิ่งแล้วก็มีเพื่อนๆสนใจแบ่งไปบ้างแล้วนะครับ ส่วนกิ่งตอนชุดใหม่ต้องรออีกหน่อยนึงนะครับ ให้ระบบรากเขา เดินดีแล้วผมก็จะชำลงกระถางก่อนนะครับ ไผ่จระเข้ขบฟันจากไผ่ตรงดำนะครับ